เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับการประกวดครั้งแรกของเวทีสตรีข้ามเพศหรือ Miss Trans Thailand 2567 Miss Trans Thailand 2024 ในรูปแบบการจัดการประกวด 77 จังหวัด ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับสตรีข้ามเพศ และต้องขอแสดงความยินดีกับน้องซีเกมมินทิดาอ่อนดำ นักรังสีแพทย์ที่ได้คว้ามงกุฎ Miss Trans Suphan Buri พร้อมครอบครองมงกุฎเพชรอันทรงคุณค่า by God Diamond ค่ะ
ใช่ค่ะก็จริงๆอ่ะวันนี้ก็ถือว่า คือ Miss Trans สุพรรณบุรีเราเก็บตัวกันค่อนข้างนานแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมาก
นานค่ะ
ก็คนที่มงก็คือเป็นคนที่สมมงจริงๆ แล้วก็ทำถึงทุกกิจกรรม เป็นคนที่เรียกได้ว่า คือเป็นกระจกสะท้อนดรพอลลี่ดีกว่า คือเรามองที่ตัวเราเรา reflect ตัวเรา เราก็เลยมองหาว่านางงามคนไหนที่จะมีความใกล้เคียงเรา เพราะว่าเราเคยมง Miss Trans Thailand ปีที่แล้วมา ดังนั้นคนที่จะไปเป็นตัวแทนจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา ก็จะต้องเป็นคนที่มี potential ที่จะมงได้เช่นเดียวกัน คืออย่างแรกเลยซีเกมเป็นคนที่ในกองซีเกมไม่เคยสายเลย ซึ่งจริงๆ หายากนะคะสำหรับคนที่อาจจะแบบเติบโตมาในสังคมแบบว่าต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะไม่ได้ไปเรียนเมืองนอก อย่างตัวด็อกเตอร์เองอ่ะไปเรียนเยอรมันมา ดังนั้นการไม่สายหรือว่าการแบบว่าตรงต่อเวลามันเป็นเรื่องถูกต้องแล้วจริง ๆ น้องอ่ะได้คุณสมบัตินี้มาจากการที่น้องทำงานในการแพทย์เนาะในวงการการแพทย์ ซึ่งแค่คุณสมบัติแรกข้อนี้มันก็พิสูจอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วว่าความ discipline ของน้อง ความสามารถของน้องคือความสวย ประจักษ์อยู่แล้ว คือความสวยเนี่ย สามารถทำไม่รู้ว่าทำอีกได้ไหม เพราะว่าน้องสวยมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ประกอบกับน้องเป็น Public Speaker ที่ดีด้วย สามารถตอบคำถามได้ดีนะคะ แล้วก็น้องก็เป็นสามารถเป็น role model ให้กับสาว trans ได้ โดยเฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดสุพรรณบุรี ก็รู้สึกว่าภาระหน้าที่เนี้ยซีเกมจะทำมันให้ดีค่ะ เพราะซีเกมมันจะทำมันให้ดีที่สุดใน Miss Trans Thailand 2024 ค่ะ
เห็นบอกว่าเราเป็นลูกหลานชาวสุพรรณด้วย
ใช่ค่ะซีเกมเป็นคนสุพรรณโดยกำเนิดค่ะ เติบและโตที่สุพรรณและทำงานที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยค่ะ
แน่นอนว่าหลังจากนี้เราจะต้อง road to เวที Miss Trans Thailand เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
Miss Trans Thailand แน่นอนค่ะว่าซีเกมต้องปรับเวลาการทำงานค่ะ เพราะตอนนี้ซีเกมก็ทำงานเป็นนักรังสีการแพทย์อยู่ด้วย ดังนั้นต้องไปจัดการตารางเวรนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็เตรียมตัวสู้กับศึก Miss Trans Thailand อย่างแน่นอนค่ะ
คือจริงๆ นี่มองว่า Miss Trans Thailand เราหาคนที่ ที่มีตัวตนที่จริงใจอะนะคะเป็นคนที่ไม่ fake เป็นคนที่แบบว่ามีอะไรก็แสดงออกมาเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ คือ Miss Trans Thailand เนี่ยเป็นเวทีที่เราไม่ได้มองแค่ความสวย เรามองที่ความสามารถ เราต้องการหา role model ของ transgender จริง ๆ เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาดรพอลลี่ก็ต้องเดินเข้าสภาอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นคนที่จะเป็น Miss Trans Thailand ได้เราต้องคุยกับผู้ใหญ่รู้เรื่อง เราจะต้องน้องน้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ on รอบต่างๆนะคะ จะได้เห็นเลยว่าทัศนคติของน้องในรอบห้องดำในรอบห้อง Unstoppable Room เนี่ยน้องก็ถือว่าเป็นคนที่แบบว่า proof ตรงนี้ได้ดี และเชื่อมั่นว่าถ้าน้องไปในเวที Miss Trans Thailand น้องก็จะเป็นตัวแทนสาว trans ของเราใน generation ต่อไป
ค่ะก็ฝากติดตามซีเกมด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ซีเกม Sis ค่ะ หรือ Facebook นะคะซีเกมมินทิตา ก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามด้วยว่า Miss Trans Thailand สุพรรณบุรีนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเราจะ on air ทุกอย่างผ่าน YouTube ค่ะ ก็รอติดตามด้วยนะคะว่าซีเกมทำผลงานได้ดีขนาดไหนถึงมงลงวันนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องและแฟนๆนางงามติดตามด้วยนะคะ
ก็หลักๆเลยค่ะ ฝาก Miss Trans Thailand 2024 นะคะ วันนี้เราจบศักราช Miss Trans Suphan Buri 2024 แล้ว Next Station Miss Trans Thailand 2024 นะคะ เราเริ่มกับกิจกรรมแรกเลยก็คือเป็นการแถลงข่าว แล้วก็เป็นการแนะนำผู้เข้าประกวดรวมถึง Pride Month นะคะ ในเดือน Pride Month มิถุนายนนี้เราร่วมขบวนพาเหรด Bangkok Pride ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะ และมีกิจกรรมมากมายนะคะ มี องค์กรหลาย ๆ องค์กรนะคะ ที่ร่วมให้การสนับสนุนของเราฝากเวที Miss Trans Thailand 2024 ด้วยค่ะ ก็จริง ๆ นะคะ หลัก ๆ ก็คือเพจ Miss Trans Suphan Buri นะคะ ตอนนี้ผู้ถูกใจก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เพราะว่าเรามีกิจกรรมอยู่ตลอดนะคะ และที่สำคัญอย่างที่น้องบอกเลย เราจะมีการ on เป็น EP นะคะ ในกิจกรรมที่เราเพราะเราทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
เยอะค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยติดตามด้วยทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook นะคะ IG ด้วยแล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ